วันนี้จะมาเฉลยเลขเตรียมปี 54 นะครับ โดยข้อ 1 คือกำหนดรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD ให้ด้าน AB มีค่าน้อยกว่า CD โดย AD เท่ากับ BC AB บวก CD เท่ากับ AD บวก BC AB เท่ากับ 4 หน่วย และความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยม ABCD เท่ากับ 28 หน่วย ความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้เท่ากับเท่าใด ก็อ่านโจทย์เสร็จก็ควรวาดรูปนะฮะ ถ้าเจอโจทย์แบบนี้ ก็ลองวาดรูปตามที่เขาบอกว่ามีสี่เหลี่ยมคางหมูอันนึง ให้ด้าน AB มีค่าน้อยกว่า CD เพราะฉะนั้นข้างบนต้องเป็น AB ตรงนี้ก็เป็น CD โดยที่ AD เท่ากับ BC ก็ใส่ตามที่โจทย์บอกนะฮะ AB บวก CD เท่ากับ AD บวก BC แล้วก็ AB เท่ากับ 4 หน่วย ความยาวรอบรูปเท่ากับ 28 หน่วยนะฮะ ก็จาก AD เท่ากับ BC พี่ให้ยาวด้านละ x นะครับ ทีนี้เราต้องการหาความยาวรอบรูปเราก็จะรู้ว่าด้าน CD จากความยาวรอบรูป28 หน่วยนะฮะ จะได้ว่า CD บวกกับ x บวกกับ C บวกกับ x ได้เท่ากับ 28 นะครับ ได้ว่า CD ยาวเท่ากับ 24 ลบ 2x ติดไว้เป็นสมการที่ 1 นะครับ ก็ลองลากจาก AB ลงมาตั้งฉากกับ CD นะฮะ ก็จะได้ว่าตรงนี้ก็ยาว 4 หน่วย และสมการที่เขาให้มาอีกก็คือ AB บวก CD เท่ากับ AD บวก BC เราก็ตั้งสมการตามที่เขาให้มาว่า AB เท่ากับ 4 เดี๋ยวพี่เขียนให้ก่อนว่า AB บวก CD เท่ากับ AD บวก BC AB เท่ากับ 4 CD ที่เราหามาได้เมื่อกี้จากสมการที่ 1 ก็ติดไว้ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ AD เท่ากับ x บวก BC เท่ากับ x ก็จะได้สมการที่ 2 ว่า CD เท่ากับ 2x ลบ 4 เป็นสมการที่ 2 ครับ จากลบ 4 เป็นสมการที่ 2 นะฮะ ก็จากสมการที่ 1 และสมการที่ 2 เราจะได้ว่า CD เท่ากับ 24 ลบ 2x เท่ากับ 2x ลบ 4 เราก็ย้ายข้างนะฮะ ก็จะได้อันนี้เป็น 4x อันนี้เท่ากับ 28 จะได้ว่า x เท่ากับ 7 เราก็ได้ค่า x มาแล้ว และทีนี้เราก็กลับไปดูว่าโจทย์เขาถามอะไร ก็คือโจทย์เขาถามว่าความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนี้เท่ากับเท่าไหร่ เขาถามถึงความสูง ความสูงคือเส้นไหนครับ เส้นที่ลากจาก A มา AB มาตั้งฉากกับ CD คือเส้นนี้ พี่ให้กำหนดให้ความสูงเท่ากับ y แล้วกัน แล้วทีนี้น้องก็ต้องคิดก่อนว่าน้องจะหาค่า y ได้จากอะไรได้บ้าง ก็ลองมาดูว่า เราจะหาได้จากอะไร ก็เห็นว่ามันมีสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่ สิ่งแรกที่ต้องคิดก็คือพีทาโกรัส แล้วน้องก็ต้องรู้ว่าไอ้ความยาวของตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ เพราะตอนนี้น้องรู้แล้วว่า x เท่ากับ 7 น้องก็ต้อง ถ้าน้องหาความยาวของด้านตรงนี้ได้ น้องก็หาค่า y ได้จากพีทาโกรัส ทีนี้เราก็มานั่งคิดว่า CD เท่ากับไอ้ตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่ โดยเขาให้มาว่า A D และ BC มีค่าเท่ากัน และไอ้ตรงเนี้ยเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นน่ะความสูงของอันนี้ความสูงของสามเหลี่ยมสองรูปนี้เท่ากัน และด้านด้านหนึ่งเท่ากัน แสดงว่าด้านนี้ก็ต้องมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นน่ะน้องจะสามารถหาด้านนี้ได้ ด้านนี้พี่ให้เท่ากับ A แล้วกัน น้องก็จะได้ว่า CD เท่ากับ 2A บวก 4 แล้วจากสมการที่เรารู้ว่า CD เท่ากับ 2x เท่ากับจากสมการที่ 2 แล้วกัน เท่ากับ 2x ลบ 4น้องก็จะได้ว่า x เท่ากับ 14 พี่ก็แทนว่า x เท่ากับ 14เอ้ย x เท่ากับ 7 2x เท่ากับ 14 ลบ 4 เท่ากับ 10 เนี่ยฮะ แล้วก็อันนี้จากสมการดาวก็คือค่า x นะฮะ ก็จะได้ว่า 2a บวก 4 เท่ากับ 10 ก็ได้ว่า 2a เท่ากับเท่าไหร่ย้ายมา 4 ลบ 10 เหลือ 6 จะได้ว่าค่า a เท่ากับ 3 นี้จากที่เราวิเคราะห์พอเราได้ a แล้ว เราก็สามารถหาความสูงคือ y ได้จากพีทาโกรัส ก็จาก x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวก a กำลังสองรูปสามเหลี่ยมนี้นะครับ จะได้ว่า x เท่ากับ7 x กำลังสองเท่ากับ49เท่ากับ y กำลังสองบวก a กำลังสอง a เท่ากับ3เพราะฉะนั้น a กำลังสองได้9นะฮะ ได้ y กำลังสอง เท่ากับ40ดังนั้นได้ y เท่ากับ รูท40เราก็มันดูในช้อยว่ารูท40มีไหมไม่มีก็ต้องคิดว่ารูท40นั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ได้เท่ากับ2รูท10นะครับ2รูท10ซึ่งคำตอบก็คือช้อย2ครับ ก็หลังจากทำเสร็จก็จะทวนให้ฟังนะครับว่าหลักการเวลาเจอโจทย์แบบนี้ โจทย์ที่เขาให้มาก็คือโจทย์ที่เขาพูดมาว่าบรรยาย ว่ารูปที่เขาให้มามันเป็นยังไงบ้างอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ1คือวาดรูปนะครับ วาดรูปตามที่โจทย์ให้มาได้แล้ว2ก็ต้องอ่านก่อนว่า โจทย์เขาให้เงื่อนไขอะไรมาบ้างแล้วพยายามใส่ลงไปในรูปให้หมด แล้วก็ดูว่าที่โจทย์เขาต้องการหาคืออะไรโจทย์เขาต้องการหาความสูงในข้อนี้น้องก็ต้องคิดก่อนว่าเรามีเส้นทางไหน บ้างที่จะสามารถไปสู่ คำถามของโจทย์ได้โดยพี่ก็มานั่งวิเคราะห์พี่ลากความสูงที่โจทย์ให้มาได้แล้วพี่ก็ใส่เงื่อนไขทั้งหมดไปเนี่ยจากเงื่อนไขแรกก็คือความยาวรอบรูปแล้วพี่ก็ลองกำหนดจากที่โจทย์ให้มาเราก็จะได้สมการ ที่1แล้วพอพี่อ่านโจทย์ต่อไปนี่คือเงื่อนไขที่2พี่ก็ใส่เงื่อนไขที่2ตามนี้นะครับพี่ใส่เงื่อนไขที่2พี่ก็ได้สมการที่2แล้วพี่ก็แก้สมการพี่ก็ค่อยๆทำไปตามที่แก้สมการพี่ก็จะได้ค่า x แล้วพอพี่ได้ค่า x แล้ว พี่ก็มานั่งคิดว่า ทีนี้โจทย์ต้องการหาความสูงเราจะมีเส้นทางไหนบ้างที่จะไปสู่ความสูงได้ พี่ก็พบว่าพบสามเหลี่ยมเนี้ยซึ่งมัน สามารถใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส หาถึงความสูงได้แล้วทีนี้ถ้าจะหาความสูงพี่ก็ต้องหาค่าความยาวของด้านนี้พี่ก็มานั่งคิดว่าแล้วจะมีทางไหนบ้างที่จะไปถึง ความยาวของด้านนี้ได้ แล้วพี่พบว่าด้านนี้มันเกี่ยวข้องกับ CD ก็มานั่งวิเคราะห์สามเหลี่ยม2อันนี้ว่ามัน เหมือนกันทุกประการเพราะมันเหมือนกันทุกประการแล้ว พี่ก็ได้สมการนี้ แก้มาเรื่อยๆจะได้ค่าของด้านนี้และจากที่พี่วิเคราะห์ไว้ตอนแรกว่าถ้ารู้ด้านนี้ก็สามารถรู้ความสูงได้พี่ก็เอามาเข้าสูตรพีทาโกรัสนะฮะแล้วก็ได้คำตอบครับ